สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่หมอไลฟ์ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ครั้งนี้เป็นการไลฟ์ครั้งที่สามของวันนะครับ สำหรับนะครับใครที่ มีคำถงคำถามนะครับ หรืออยากจะพูดคุยกับพี่หมอนะ วันนี้พี่หมอแบบว่าดีดนะ <laughs> ดีดจัดนะ นะ วันนี้ก็มาลองไลฟ์นอกสถานที่ด้วยอุปกรณ์ต่างๆกันออกไป นะวันนี้ไลฟ์ด้วยตัว ดี เจ ไอ นะครับ Os ดี เจ ไอ ดี เจ ไอ Pocket ทู นะครับ ใครเข้ามาแล้วทักทายพี่หมอหน่อยสิครับว่าเป็นไงบ้างนะ ได้ยินเสียงชัดไหมนะครับ ได้ยินเสียงกันชัดเจนไหมจ๊ะนะ พี่หมอไลฟ์ผ่านตัว ดี เจ ไอ นะวันนี้เราค่อยๆคุยกันนะ ค่อยๆพูดค่อยๆจานะ <laughs> พี่หมอเป็นการลองอุปกรณ์เนาะแล้วก็ลองการไลฟ์เขาเรียกว่าไลฟ์ นะ ไลฟ์นอกสถานที่นั่นเองนะ ไม่รู้ว่าตัว ไมโครโฟนจะใช้ได้หรือเปล่านะ ไมโครโฟนนะ ไมโครโฟนมันน่าจะใช้ไม่ได้เพราะว่ามันต่อกับมือถือด้วย สองจุดสี่ จี นะ อืมได้ไหม ไม่ได้นะไม่ได้ก็เก็บนะก็ใช้ไมค์ของตัว ดี เจ ไอ นี่แหละง่ายๆนะ ชัดเจนไหมมีใครดูดูมีใครดูพี่หมออยู่บ้างนะ พี่หมอจะเช็คยังไงว่ามีใครดูพี่หมออยู่ตอนนี้บ้าง นะ มี live stream ขึ้นไปหนึ่งนาทีห้าสิบวินาทีนะ เรามาคุยกันต่อเนื่องนะอันดับแรกพี่หมอควรจะเช็คก่อนเนาะมีใครดูพี่หมออยู่บ้างและได้ยินเสียงพี่หมอชัดเจนไหมนะ เราก็มาเหมือนเดิมเนาะถามคำถามได้ทุกอย่างนะงวดนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องบำนาญชราภาพนั่นเองนะ ว่า บำนาญชราภาพเนาะเป็นยังไงนะใครอยากได้บ้างใครไม่อยากได้บ้างนะ เราก็มาคุยนะดูซิ ว่าแบบว่าไลฟ์อยู่หรือเปล่านะนี่ยังไลฟ์อยู่นะ นี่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  <laughs> นะไม่มีใครดูเลย <laughs> ตอนนี้อ่ะคนดูหนึ่งคนก็คือพี่หมอเองนะที่เข้ามาดู นะ <laughs> นะอ้าว ใครใครแบบไม่มีใครสนใจไม่มีเข้ามาดูเลยหรอครับนี่ นะมีใครสนใจบ้างหรือใครเข้ามาดูบ้างนะฮะ ก็เป็นการทดลองอุปกรณ์เป็นการไลฟ์นอกสถานที่นะ มันก็ไลฟ์ขึ้นไปได้จริงๆเห็นไหมฮะนี่เดี๋ยวเอาเอานะฮะให้ดูนะบรรยากาศโดยรอบนะของของที่พี่หมอนะวันนี้ออกมาทำงานด้วย นะ นี่ นะ เห็นไหม บรรยากาศข้างนอกนะ อยู่บริเวณอะไรครับข้างๆเนาะ ข้างๆอะไรครับข้างๆเป็นร้านอาหารที่ชื่อว่า นี่ชื่อว่าไซแอมนะ ไซแอมนะ สยามบราซิรีนะบราซิเลีย สวยไหมฮะ มาชมนอกสถานที่นะแล้วก็ก็คุยกันไปเนาะมียามนะเดินอยู่ด้วยเห็นไหม มีรปภรปภรปภนะแล้วก็เดี๋ยวหมุนให้ดูนะครับหมุนโดยรอบนะของรอบๆที่พี่หมออยู่นะครับ ตอนนี้อยู่กันที่นี่นั่นเอง นี่ นะฮะ นี่ นี่ดูสิครับ ข้างหน้านั่นคืออะไรครับ นะทางหลวงหมายเลขเจ็ดนะ คืออะไรครับทางหลวงหมายเลขเจ็ดก็คือทางหลวงนะที่วิ่งนะจากตัว พระรามเก้าไปไหนครับไปพัทยานะ ทางหลวงหมายเลขเจ็ดนั่นเอง นะฮะ สวยงามเนาะ เครื่องเขาเรียกว่าอะไรนะเครื่องไลฟ์พี่หมอเนี่ย นะ สวยไหมฮะ คอมเมนต์นะนะช่วยกันคอมเมนต์พี่หมอหน่อยแล้ว นะช่วยคอมเมนต์นิดนึง คอมเมนต์ให้ให้ให้ฟังนิดนึงว่าเป็นยังไงชอบไหมกับการไลฟ์นอกสถานที่ เป็นนะทางหลวงหมายเลขเจ็ดนะ นี่ <laughs> กลับเข้ามานะสู่ภาวะนะดั้งเดิมเนาะ ก็ นะการไลฟ์นี่จะชัดเจนมากเพราะว่าไลฟ์ขึ้นไปด้วยความละเอียดเนาะ Full เอช ดี นะ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นะครับชัดไหม คนได้ยินเสียงชัดไหมฮะเพื่อนๆ ได้ยินเสียงพี่หมอบ้างไหมเจ้าคะ ได้ยินว่ายังไงชัดไหมอยากรู้อะไรนะคอมเมนต์สอบถามกันได้นะ นี่เป็นการเขาเรียกว่าอะไรครับการฝึกไลฟ์นอกสถานฝึกไลฟ์นอกสถานที่ นะ ก็ประมาณนี้แสดงว่า ตัว แอปพลิเคชันเนาะยังดีอยู่ นะยังแบบว่านี่เห็นไหมฮะ ไลฟ์ได้ด้วยนะ แต่ก็ นะ พาชมร้านดีกว่าง่ายๆดีไหม พาชมร้านดีกว่านะเป็นการ vlog ไปด้วยนะชมร้านไปด้วย ดีกว่า ดีกว่าอยู่เฉยๆนะ อยู่เฉยๆก็จะไม่มีคนดูเดี๋ยวพาไปเดินดูข้างนอกดีกว่า เนาะ นะ ขอโทรศัพท์หน่อยโทรศัพท์ อ่า ไลฟ์ไง ต้องใช้ไลฟ์ต้องใช้พลังโทรศัพท์แทนนี้ไลฟ์ อ่ะ พี่หมอพาเดินชมนะไม่รู้ว่ามันยังไลฟ์อยู่หรือเปล่านะ แต่พาเชิญชมเดินชมสถานที่ต่างๆ นี่มาทำงานนอกสถานที่ นะแล้วก็ นี่นั่นเอง เห็นไหมฮะ นี่นะมาร้านอาหารนะร้านอาหารสยามบาเซอรี่นะฮะอ่านว่าบาบาเซอรี่นะอยู่ตรงไหนฮะอยู่ตรง เอ่อเป็นร้านอาหารที่สวยงามมาอันดับหนึ่งเลยนะนี่เห็นไหมฮะร้านใหญ่ ก็อยู่ติดถนนเนาะทางหลวงหมายเลขเจ็ดเนาะอันนี้ก็คือตัวมอเตอร์เวย์นั่นเองนะอีกหนึ่งชื่อหนึ่งนะอยู่ริม มอเตอร์เวย์ มีเป็นร้านที่ตกแต่งสวยงามเนาะมีต้นไม้ดอกไม้แบบเดี๋ยวพาชมดูดอกไม้ก่อน นี่ นะดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลยนะสีสันเนาะไม่ออกไปโทนแบบว่าม่วงบานเย็นแล้วก็มีดอกอะไรครับดอกกระเจียวนะ อย่างสวย สวยงามมากๆนะตกแต่งสวย ก็มีนะอันนี้เป็นพืชแบบว่าดอกย่งดอกหญ้า ต้นไม้หลากหลายมีดอกไม้หลากหลายนะ อืม อืมนะครับ ก็เป็นการไลฟ์นะช่วงท้ายๆแล้ว <laughs> พาชมเนาะสถานที่ ที่หมอไปแล้วนะหวังว่าจะมีความสุขนะกับการได้ดูนะครับ ร้านอาหารนะครับสวยๆที่ใดที่หนึ่งนะครับที่ อยู่ในนะ ตัว ไปแล้วครับสวัสดีครับ